ต้นไม้ตระกูลอโกนิมานะคะ วันนี้แก้วกาญจนาค่ะ ก้านกระดูกเขาจะเป็นสีชมพู และใบเรียว แหลม ก้านเขาจะเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ ตอนนี้กำลังแตกหน่อนะคะ ต้นนี้รวยรายวันค่ะ รวยรายวันก็เป็นสีชมพูเหมือนกัน แต่เป็นจะเป็นสีชมพูเข้ม คล้ายๆกันแต่ใบนี้จะเป็นใบกลม ใบกลม เมื่อกี้นี่ใบนี้ใบเรียวค่ะ ต้นนี้แดงสุริยาค่ะ สามต้นจะคล้ายๆกัน กิ่งก้านจะเป็นสีชมพู อันนี้จะเป็นสีชมพู แล้วก็เป็นสีเขียว นี่ค่ะ แดงสุริยา